สวัสดีครับสวัสดียามเที่ยงเนาะ มื้อนี้ มาแต่ป่าพี่น้องกินข้าวแล้ว กินข้าวเช้าพึ่งแล้วก็ ออกมาหน้าเนาะ มาเกลือปลาเกลือเป็ดนะครับ เดี๋ยวมาปลูก ต้นไม้ปลูกต้นไม้แล้วล่ะล่ะ ปลูกต้นไม้สิบต้นเนาะ ปลูกไปมือละเล็กละน้อยไปเรื่อยนะครับ ปลูกต้นค่อนแค้นนะครับปลูกค่อนแค้นไปกินเนาะ นี่ปลาก็หิวเหงื่อเลยล่ะ เป็นหัวอาหารเป็ดน้อยนะครับ เอามาให้เพื่อนกิน เพราะว่าห้ำอึดแห้งช่วงนี้ครับ ไป เอาน้ำบานนี่ยาก เนาะ ขายกระสอบละร้อยละร้อยอยู่แต่ว่ามัน คนบ่ค่อยมีข้าวสีครับ <laughs> ผู้ใดก็ญาติกันผู้ใดก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หลายเนาะ ก็เลยเอาหัวอาหารมาให้เพิ่นกินเป็น บ่ได้กินหลายหรอกกินพอ กระตุ้นเราซื้อนะครับ หัวอาหารมาไว้ให้เป็ดน้อยเนาะ แต่ว่าเอามาให้ปลากินนำ พอได้กระตุ้นเพิ่นนะครับ อากาศก็ แดดก็แดดพิลึกอีหลีพี่น้องเอ้ยแดดจ้าแห้ง ฝนตก สองมื้อแล้วเนาะครับ บ่แห้งปานใด เมื่อคืนนี่ลมแห้งนะครับ ปลาก็ได้ ปลานิลบ่เห็นมาเลยมื้อนี้ เลี้ยงพออยู่พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ปลาตะเพียนครับนี่ปลาตะเพียน ปีนี้บ่ได้ปล่อยปลาตะเพียนแต่ว่ามีปลาตะเพียนหลายนะ ซื้อว่ามา ปลาเก่ามันออกลูกเนาะ พอผมปล่อยน้ำใส่มันน้ำไหลน้ำ น้ำหมุนเวียนตลอดมันเลยมันเลยไข่มันผสมพันธุ์กันนะครับ ปลาตะเพียนหลายแห้งนะครับ บ่ได้ปล่อย ปีนี้ ปล่อยแต่ปลานิ่นกับปลาไอ้ยี่สก ปลานวลจันทร์แล้วก็ปลากระโหนะครับ ปลาสลิดแน่ แล้วก็ปลาไอ้ อิหยัง ปลาสวายนะครับเท่านั้น แต่ว่าเห็นปลาตะเพียนน้อยหลายแห้ง หลายรุ่นพร้อมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าและก็ฝาก ติดตามเนี่ย กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ บ่ได้ทำ มาหลายมื้อแล้วครับคลิปก็ได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ